Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. สาธุ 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 สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ FC นะครับ FC นะครับ FC ตัวยงเลยนะครับผม วันนี้ครับ วันนี้ครับ ช่องพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ กรุวัดกัลยาณมิตรนะครับ ได้กลับมาพบเพื่อนๆ นะครับ พี่ๆ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยนะครับ ด้วยทางแอดมินนะครับ นึกถึงนะครับ นึกถึงคุณพระนะครับ คุณพระสมเด็จว่าเราทำมาแล้วสามวัดแล้วนะครับ มีวัดที่สี่เข้ามาอีกจะเป็นไรไปนะครับ วันนี้แอดมินก็เลยนะครับนำพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับ ก็คือกรุวัดกัลยาณมิตรนะครับ พิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นเรียกได้ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์พระสองคลองเลยนะครับ องค์นี้มีคนนะครับมาให้แอดมินแล้ว 100,000 บาทนะครับ แอดมินยังไม่ปล่อยนะครับ ยังไม่ได้ คือเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการใช้เงินใช้ทองใดนะครับ องค์นี้นะครับแอดมินจะบอกว่ามีความสวยสดงดงามอย่างไรนะครับ พอดีไฟนะครับแอดมินเนี่ยทางด้านบนนะครับแอดมินดันออกไปตรงโน้นนะครับ ดันออกไปตรงโน้น เพราะว่าตรงในองค์พระเนี่ยมีเรียกกรอบพลาสติกอยู่นะครับทำให้มันสะท้อนแสงนะครับทำให้สะท้อนแสง ก็จะลองทำให้ชัดที่สุดนะครับเพื่อนๆ ครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชมดูครับ นี่ครับ นี่ครับ งดงาม งาม โอ้โห นะครับ พิมพ์พระสองคลองเป็นยังไง พระสองคลองก็คือ พระที่พิมพ์ใช้พิมพ์วัดระฆัง แต่ถูกบรรจุกรุที่วัดต่างๆ เช่น วัดบางขุนพรหมนะครับ วัดกลางคลองข่อยนะครับ นี่ครับ นี่อีกหนึ่งวัดครับ นี่คือวัดกัลยาณมิตรนะครับ พิมพ์พระนะครับ ชุดนี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์อะไรครับ เพื่อนๆ ครับ ถ้าเป็นจัดอยู่หนึ่งในสี่พิมพ์นั้นน่ะ หนึ่งในสี่พิมพ์ใหญ่นะครับ ที่เซียนเล่นหากันราคาองค์หลัก 10 ล้าน 50 ล้าน 100 ล้าน พิมพ์นี้อยู่ในพิมพ์อะไรครับเพื่อนๆ ครับ <laughs> มีพิมพ์อะไรบ้างครับ มีหนึ่งมีพิมพ์ลุงพุทธถูกไหมครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ลุงพุทธไหมครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า องค์นี้พระเกศไม่ได้ทะลุซุ้มนะครับ ถ้าไม่ใช่พิมพ์ลุงพุทธแล้ว ไปอีกพิมพ์หนึ่งครับ เป็นพิมพ์องค์ขุนศรีไหมครับ องค์ขุนศรีใช่ไหมเอ่ย พระเกศของท่านเนี่ยนะครับ ยาวมาชนซุ้ม แล้วลักษณะก็คือใต้ฐานของท่านมีเส้นลำไรเห็นไหมครับ มีเส้นเห็นไหมครับ มีเส้นพระอาทิตย์นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงฐานเขียงมีเส้นพระอาทิตย์ด้วย ใช่พิมพ์องค์ขุนศรีไหมครับ ก็น่าคิดแล้วลงไปอีกครับ ใช่พิมพ์องค์ครูเอื้อไหมครับ ถ้าเป็นพิมพ์ทรงครูเอื้อเนี่ยอกจะเป็นกระบอกนะครับอกจะเป็นกระบอก ไม่ใช่ครับ สุดท้ายเป็นพิมพ์ทรงอะไรครับ พิมพ์ทรง สุดท้ายพิมพ์ที่สี่ครับ พิมพ์อะไรครับ โอ้แอดมินมันนึกอยู่ครับเนี่ย <laughs> พิมพ์ก็มีอยู่แค่สี่พิมพ์เนี่ยนึกอยู่กับนี่ องค์นี้นะครับ แอดมิน ใช้ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ด้วยสายตาเนี่ยคือมองแล้วว่า องค์นี้เป็นพิมพ์ที่เหมือนกับองค์ อะไรครับ องค์ขุนศรีเลยนะครับ องค์ขุนศรีเลยนะครับ เนื่องจากว่านะครับมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่ ให้ที่เหมือนนะครับที่เหมือนกันนะครับ กับพิมพ์ทรงองค์ขุนศรีนะครับ ตรงแขนนะครับ ตรงแขนนะครับ มีองค์คอดอยู่นะครับ มีองค์คอดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ทำไมองค์นี้นะครับถึงมองแล้วมีความสวยสดงดงาม มากนะครับ มีคำพูดบอกว่าพระสมเด็จเนี่ยนะครับ จะต้องมีลักษณะเป็นจ้ำจ้ำจ้ำ ใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองดูครับ องค์นี้เป็นอย่างไรครับ ลักษณะมีลักษณะปูดโปนนะครับ เป็นจ้ำ ก้อนนะครับเห็นไหมครับ ตรงพระพักตร์เห็นไหมครับ เป็นก้อนนะครับ เนื้อของท่านเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ นี่ครับดูตรงพระนาภีอยู่ตรง บริเวณกระเอว นะครับ ตรงสะดือนะครับ มีเม็ดพระธาตุหรือเม็ดหินศิลาธิคุณเป็นก้อนใหญ่โตเลยนะครับ องค์หนึ่ง นะครับด้วยครับ และบริเวณลักษณะองค์พระนะครับ เป็นลักษณะซุ้มสมมาตรนะครับ ซุ้มสมมาตรเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ การตัดเนี่ยพระสมเด็จเนี่ยจะตัดเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับ อยู่ที่คนตัด นะครับ อยู่ที่คนตัด นะครับ อยู่ที่คนตัด นี่ครับ แล้วด้านใต้เนี่ยนะครับ ด้านใต้ บริเวณกรอบกระจกด้านล่างจะมีเส้นนะครับจะมีเส้นให้เห็นอยู่ นะครับ เส้นให้เห็นอยู่ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ของผมเนี่ย เลี่ยมกันน้ำให้เลยนะครับเลี่ยมกันน้ำให้เลยกลัว นะครับ กลัวว่า จะ ไอ้นั่นไปครับ กลัวว่าจะมีน้ำเข้ามีอะไรเข้าก็เลยเลี่ยมกันน้ำดูด้านหลังครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ หลังที่เขาบอกว่าหลังสังขยา นะครับ เป็นอย่างไร ไฟจะมาได้ไหมเดี๋ยว นิดๆหน่อยๆดีนี่ครับ ด้านหลังนี่เขาบอกว่าหลังสังขยาเห็นไหมครับ เพื่อนครับ เนี่ยครับ สุดยอดเลยไหมครับ สวยงามโอ้โห คือเนื้อของท่านเนี่ยเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเป็นก้อนเป็น นะครับ แล้วก็ด้วยผมคิดว่า องค์พระนะครับ องค์พระองค์นี้นะครับ ไปอยู่ในมุมนะครับที่ ถูกอยู่ในบรรจุกุเนี่ยนะครับ ที่ใต้ฐาน เจ้าจอมบรรดาแช่มนะครับ ก็คือ เป็นเจดีย์ของเจ้าจอมบรรดาแช่มเนี่ย ตรงที่ร้อนนะครับ คือองค์ท่านเนี่ยรู้สึกว่าจะมี เม็ดอากาศฟองอากาศนะครับ ผุดขึ้นมาที่องค์ผิวองค์ครับ ดันเอาทั้ง เรียกอะไรครับปูนขาวเปลือกหอยครับ ออกมาด้วยนะครับ หรือเป็นพวกแคลไซต์แคลเซียม ปูดออกมาด้วย เป็นเหมือนกับโลกพระจันทร์นะครับ หรือเป็นปูดปูดปนปนปูดปูดปนปนกลมๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นจังเลยเดี๋ยวดูกันนะได้แค่ไหนนะครับนะ ได้แค่ไหน ดูเนื้อหานี่ครับ เพื่อนๆดูครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ย ดูครับ ดูความเป็นปูดปูดปนปนเป็นเนื้อจ้ำๆนะครับ เนี่ยครับ ผมพยายามจะให้ได้เห็นมากที่สุดนี่ครับ ดูครับเนี่ยดูมีเป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับ มีคราบลักนะครับ มีคราบลัก นี่ครับ ดูเพื่อนๆดูครับเนี่ยผมพยายามให้ติดเลยครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ย พระแท้เนี่ยนะครับ มองง่ายครับ ดูตาเปล่านะครับพระแท้มองง่ายดูตาเปล่า พุทธคุณครับเพื่อนๆครับเนี่ยดูครับเหมือนโลกพระจันทร์ นะครับ เหมือนโลกพระจันทร์เลยแต่ว่าเหมือนพื้นดวงจันทร์นะครับ <laughs> นะครับ แต่ว่าองค์เนี้ยครับ นะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ สุดยอดมาก สวย สวยงาม สวยงามเลยนะครับ สวยงามมาก สวยงามมากนะครับ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้เห็นนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังกรุวัดกัลยาณมิตรนะครับ องค์สวยเลยนะครับ องค์สวยมาก นะครับ องค์สวยมาก เพราะว่าผมคิดว่าผมทำอยู่ช่องเดียวเนี่ย นะครับ ผมจึงมีผมว่าเนี่ยสวยสุดในประเทศนะครับกรุวัดกัลยา นะครับกรุวัดกัลยาผมมี นะครับ คิดว่าสวยที่สุดในประเทศแล้วเพราะยังไม่เห็นมีใครมาทำช่องแข่งกับผมเลย ซึ่งเป็นวัดกัลยาเหมือนกัน ก็จะมีก็แต่ก็คือเว็บหรือว่าเพจที่ทำเก๊ทำปลอมขึ้นมานะครับ ขายองค์หนึ่ง2,500 2,700แล้วยังมีคนไปสอบถามนะครับว่า ถามเก็บเข็มปลายทางไหมอะไรไหมผมก็ไปดู แม่นะครับ แต่พระแท้ของเราแบบนี้ครับเนี่ย นะครับ ถามมาครับ บอกว่าอยากได้ไปบูชาบ้างนะครับ พอเราบอกราคาไป บอก1,000ได้ไหมโอ้โห แม่ นะครับ มันก็น่าอยู่เหมือนกันครับน่าเจ็บใจอยู่เหมือนกันพระแท้เลย กับตีราคาให้เราขนาดนี้คุณจะได้พระแท้ไปคล้องคอเนี่ย นะครับ พระสมเด็จเนี่ยนะครับได้เคาะ แล้วก็องค์พระสมเด็จกรุวัดกัลยาเนี่ยคือองค์พระในตำนานนะครับ องค์พระในตำนานจริง ๆ เลยนะครับ มีแต่ชื่อครับ แต่ไม่มีของ นะครับเพื่อนๆจะไม่เห็นเลยนะครับ ของอยู่ในท้องตลาด นะครับ จะมีก็มีอยู่ตรงที่ผมเนี่ยนะครับ500-600 องค์เนี่ยครับ นี่ครับ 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 เห็นเพื่อนดูนะตรงนี้ครับ ผมคิดว่านะครับ ผมคิดว่าอนาคตเบื้องหน้าไปข้างหน้า นะครับ พระ นะครับ สมเด็จเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เก็บไว้ครับ นะครับ ตอนนี้160ใช่ไหมครับ อาณาอีก40 ปีข้างหน้า200 ปี ลองคิดดูครับ มูลค่าของท่านจะขนาดไหนครับ มูลค่าของท่านจะขนาดไหนนะ นี่ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจลองครับลองครับเนี่ยองค์เนี้ย100,000เนี่ย ผมยังไม่ขาย แต่ลองเสนอมาครับ ลองเสนอมา ถ้าถูกใจถูกตา นะครับ ก็อาจจะปล่อยให้ไปได้ครับ นะครับผม นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้แอดมิน นำพระนะครับ สมเด็จสวยๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม นะครับเป็นองค์ในตำนานเลยนะครับองค์ในตำนาน หากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับแอดมินก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีๆนะครับ รอดพ้นจากภยันตรายใดๆนะครับแคล้วคลาดของบารมีนะครับองค์พระสมเด็จนะครับ แห่ง วัดระฆังนะครับกุต่างๆเลยนะครับ อย่างเช่น พระองค์นี้นะครับกุวัดกัลยาณมิตรนะครับ ขอให้เพื่อนพี่ๆนะครับจงมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ แอดมินต้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ